เตรียมตัวให้พร้อม อากาศหนาวจัดกำลังเข้าปกคลุมเหนือ อีสานอุณหภูมิต่ำสุด 13 องศาเซลเซียส และนี่คือรายละเอียดที่คุณควรรู้ สภาพอากาศประจำวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน 2568 กรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกพยากรณ์อากาศว่าภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยจะเจอกับอากาศหนาวจัดโดยมีอุณหภูมิต่ำสุดเพียง 13 องศาเซลเซียส ขณะที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศเย็นสบายในช่วงเช้าสำหรับภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ซึ่งอาจทำให้เกิดอุทกภัยได้ พยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าระบุว่าภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศเย็นถึงหนาวสำหรับภาคกลางรวมถึงกรุงเทพและปริมณฑลรวมทั้งภาคตะวันออกจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าโดยประชาชนควรดูแลสุขภาพให้ดีเพราะลมแรงและอากาศหนาวจัดอาจทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้เกษตรกรควรระวังความเสียหายต่อพืชผลทางการเกษตรส่วนประชาชนในภาคตะวันออกเฉียงเหนือต้องระวังอัคคีภัยเนื่องจากสภาพอากาศค่อนข้างแห้ง สาเหตุของอากาศหนาวนี้มาจากมวลอากาศเย็นหรือความกดอากาศสูงจากประเทศจีนที่ยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบนและภาคใต้ตอนบน สำหรับภาคใต้ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปจะมีฝนตกหนักหลายพื้นที่บางแห่งฝนตกหนักมากเนื่องจากมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันตอนบนมีความแรงพอสมควรและยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณภาคใต้ตอนล่าง ดังนั้นประชาชนควรระวังอันตรายจากฝนตกหนักฝนสะสมที่อาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะในพื้นที่ลาดเชิงเขาหรือใกล้ลำน้ำคลื่นลมในอ่าวไทยมีความแรง 2-3 เมตร ส่วนทะเลอันดามันตอนบนก็มีคลื่นสูงเช่นกันในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองคลื่นอาจสูงกว่า 3 เมตรชาวเรือควรเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการออกเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กควรงดออกจากฝั่ง พยากรณ์อากาศประเทศไทย 6 นาฬิกาวันนี้ถึง 6 นาฬิกาวันพรุ่งนี้ กรุงเทพและปริมณฑล อากาศเย็นในตอนเช้า ต่ำสุด 21-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 29-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กม.ชั่วโมง ภาคเหนือ อากาศเย็นถึงหนาว ต่ำสุด 15-20 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัดต่ำสุด 4-10 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-20 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ อากาศเย็นถึงหนาว ต่ำสุด 13-19 องศาเซลเซียส สูงสุด 27-29 องศาเซลเซียส ยอดภูอากาศหนาวต่ำสุด 8-12 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-30 กม.ชั่วโมง ภาคกลาง อากาศเย็นในตอนเช้า ต่ำสุด 20-22 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 10-25 กม.ชั่วโมง ภาคตะวันออก อากาศเย็นในตอนเช้า ต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียส สูงสุด 28-31 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว 20-40 กม.ชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร ห่างฝั่งคลื่นสูงกว่า 2 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันออกเศร้า มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่และฝนตกหนักบางแห่งจังหวัดนครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 26-30 องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือ 20-40 กม.ชั่วโมง คลื่นทะเลสูง 2-3 เมตร ในพื้นที่ฝนฟ้าคะนองสูงกว่า 3 เมตร ภาคใต้ ฝั่งตะวันตกเศร้า มีฝนฟ้าคะนอง 70% ของพื้นที่ฝนตกหนักบางแห่งจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง สตูล ต่ำสุด 23-24 องศาเซลเซียส สูงสุด 26-29 องศาเซลเซียส ตั้งแต่กระบี่ขึ้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ 20-40 กม.ชั่วโมง คลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 3 เมตร ตั้งแต่ตรังลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ 20-35 กม.ชั่วโมง คลื่นสูง 1-2 เมตร ฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า 2 เมตร คำถามชวนคิด คุณคิดว่าการเตือนภัยล่วงหน้าของกรมอุตุเพียงพอสำหรับเกษตรกรและประชาชนที่ต้องเผชิญอากาศหนาวจัดและฝนหนักหรือไม่ แสดงความคิดเห็นด้านล่างเพื่อร่วมแบ่งปันความคิดเห็นของคุณ